บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเดือนสิงหาคม สองห้าหกเจ็ด นี้ยังคงใช้ได้ต่อเนื่อง รายการที่หนึ่ง วงเงินซื้อสินค้า สามร้อย บาท รายการที่สอง วงเงินค่าเดินทางรถโดยสารและเรือโดยสารสาธารณะคนละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ใช้รวมกันได้หมดทั้งกรุงเทพและต่างจังหวัด รายการที่สาม วงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม แปดสิบ บาทต่อรอบ สาม เดือน รายการที่สี่ วงเงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้าไม่เกินครัวเรือนละ สามร้อยสิบห้า บาท รายการที่ห้า วงเงินช่วยเหลือค่าน้ำประปาไม่เกินครัวเรือนละ หนึ่งร้อย บาท ซึ่งต้องใช้น้ำไม่เกินเกณฑ์ สามร้อยสิบห้า บาท ก็จะได้รับส่วนลด หนึ่งร้อย บาท และรายการที่หก เงินพิเศษสำหรับผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้คนละ สองร้อย บาท โอนเข้าบัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก ทุกวันที่ ยี่สิบ ของเดือนครับ